ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระอริยสงฆ์เจ้า ขอ ถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะ จากวัดหนองเป็ด จาก วัดจากวิหารพระเจ้าใหญ่ห้าพระองค์วัดหนองเป็ด ตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ได้มาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคย ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพูดถึงเรื่องมงคลสามสิบแปดประการซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ามีอยู่ สามสิบแปดประการด้วยกันวันนี้ มาพูดในหัวข้อมงคลที่สิบแปด ว่าด้วยเรื่อง ทำงานที่ไม่มีโทษหรือ การงานที่ปราศจากโทษ การงานที่ปราศจากโทษหมายถึง งานที่สุจริต ไม่ก่อให้เกิดเวรภัย ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ทั้งยังเป็นประโยชน์ แก่ตนและสังคมโดยส่วนรวม โดยมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาตามหลักของมงคลสามสิบแปดประการในพุทธศาสนาดังนี้ หนึ่ง ไม่ผิดกฎหมาย เป็นงานที่ถูกต้อง ตามระเบียบข้อบังคับของบ้านเมือง สอง ไม่ผิดประเพณี คือเป็นการสอดอา คือเป็นงานสอดคล้องกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของสังคม สาม ไม่ผิดศีล เป็นงานที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม โดยเฉพาะศีลห้า สี่ ไม่ผิดธรรม คือเป็นงานที่ไม่ขัดต่อหลักธรรมคำสั่งสอน ทางศาสนา ไม่ใช่งานที่น่าตำหนิหรือก่อให้เกิดความเสีย ในระยะเสียหายในระยะยาว ตัวอย่างงานที่เป็น ตัวอย่างงานที่มีโทษ ตัวอย่างงานที่มีโทษคือ มิจฉาวนิชวะ มิจมิจฉาวนิชชา ห้าประการที่ที่ควรหลีกเลี่ยงตามหลัก พระพุทธศาสนาอันได้แก่หนึ่ง ค้าขายอาวุธ สอง ค้าขายมนุษย์ สาม ค้าขายเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ที่ยังไม่ตายเพื่อนำไปฆ่า สี่ ค้าขายของมึนเมา เช่นสุรายาเสพติดทุกชนิดเป็นต้น ห้า ค้าขายยาพิษ อันนี้คือโดย มงคลข้อที่สิบแปด หมายถึง เรื่องที่กล่าวมาแล้วนี้ ดังนั้นงานที่ปราศจากโทษคืองานที่ สร้างสรรค์คุณคุณค่า และประโยชน์สุขอย่างแท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ ทำได้หรือทำ หรือทำแล้วมีรายได้ แต่ต้องเป็นงานที่ทำดีด้วย การทำงานที่ไม่มีโทษนี้ถึงแม้ว่างานนั้นจะเป็นงาน อาจจะคนส่วนมากอาจจะมองว่าเป็นงานต่ำต้อยงานไม่มีเกียรติ ก็ถ้ามันไม่มีโทษก็ถือว่าเป็นงานที่ เป็นงานที่ปราศจากโทษ ดังคำกลอนที่ว่า งานรับจ้างล้างชามก็ตามเถิด หากไม่ ขออภัยงานรับจ้างล้างชามก็ตามเถิดหากไม่เกิดโทษทันนั่นสดใส เมื่อได้ช่อง ต้องทำ ต้องจำกระทำไป ได้กำไรทุกทางไม่ว่างงาน อ่าอันนี้คืองานไม่มีโทษนี่ไม่ได้หมายถึงว่างานจะต้องมี มี เงินเดือนหรือว่ามีตำแหน่งที่สูงอะไรนะขอให้ขอไม่ขอให้ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดประเพณี ก็ถือว่าเป็นงานที่ งานที่ไม่มีโทษแล้ว ถือว่าเป็นงานที่ควรทำแต่ถ้างาน ตรงกันข้ามเช่น การค้าขาย อาวุธการค้าขายปืนการค้าขายยาพิษการค้าขายน้ำเมา การค้ามนุษย์การค้าขายมนุษย์ เหล่านี้เป็นต้นถึงแม้ว่าจะได้เงินเยอะ ก็ถือว่าเป็นงานที่มีโทษเพราะฉะนั้นงานที่ไม่มีโทษนี่หมายถึงงานที่ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดประเพณีก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่มีโทษ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลควรกระทำ ถึงแม้ว่าค่าจ้างอาจจะน้อยคนอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยแต่ถ้าไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ไม่ผิดประเพณีก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่มีโทษงานที่ปราศจากโทษ ก็ถือว่าเป็นมงคลอีกข้อหนึ่งควรที่จะกระทำ ถ้าใครทำแล้วก็จะเป็นมงคลเกิดความเจริญแก่ตนเองครอบครัวและสังคมต่อไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มงคลข้อที่สิบแปดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่เราควรจะศึกษาและนำไปประพฤติปฏิบัติ วันนี้ได้น้อมนำ คำสั่งสอนในเรื่องมงคลสามสิบแปดประการ ในข้อที่สิบแปดเรื่องการงานไม่มีโทษ หรือปราศจากโทษมาพูดให้ท่านทั้งหลายฟังเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอยุติการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ พร้อมด้วยปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติจงทุกทุกท่านเทอญ